สวัสดีลูกค้าและ Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็น Harley Davidson Street Glide Special รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ สีของน้องสวยมากเลยใช่ไหมคะ มีชื่อสีว่า Twisted Cherry ค่ะ ตัว Special จะมาพร้อมกับหน้าจอ Touch Screen ช่องลมที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเลขไมล์ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย กิโลเมตรค่ะ ท่อลั่นได้ใจค่ะ ท่อเป็นของ Rinehart นะคะลูกค้าสำหรับรายละเอียดตัวรถค่ะ Harley Davidson Street Glide Special ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ เป็นสเปค ห้า HD ค่ะลูกค้าเป็นรถที่ผลิตอเมริกา นำเข้าโดยศูนย์ไทยแลนด์นะคะ จะมีสติกเกอร์ติดไว้ตรงด้านนี้เลยค่ะ Import by Harley Davidson Thailand นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ลูกค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซีนะคะ เป็นตัวเครื่องดำฝาดำทั้งหมดเลยค่ะ ตัวรถนะคะมีชื่อสีว่า Twisted Cherry ค่ะ ถ้าพูดเป็นไทยๆก็เป็นสีแดงมะเหมี่ยวค่ะลูกค้า เป็นแดงเข้มๆแดงเลือดนกเลยนะคะสำหรับคันนี้คือเป็นแดงมะเหมี่ยวเลยค่ะ แดงเข้มๆเลยแบบเลือดนกเลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นตัวเครื่องดำ ดำทั้งหมดเลย กลางถังน้ำมันดำ ฝาถังน้ำมันดำ แฮนด์ดำนะคะ ทั้งหมดเลย ตัว Special ก็จะเป็นหน้าจอแบบ touch screen หมดแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้เลย แล้วก็สำหรับตัวประกอบนอกเนี่ย แอดมินพูดในหลายคลิปก็คือมันสามารถเปิดใช้งานรูนี้ได้จริงนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวประกอบไทยเนี่ย มันจะไม่สามารถเปิดปิดได้นะคะ ในจะเปิดปิดได้เฉพาะในตัวประกอบนอกเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สีสวยเลยค่ะสียิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะ ตอนที่แอดมินถ่ายเนี่ยเกือบหกโมงเย็นนะคะ สีก็จะออกไปทางเข้มๆ ถ้าจอดในที่ร่มเนี่ยจะออกไปดำเลยค่ะลูกค้า ยิ่งถ้าแดดจัดๆเนี่ยสีก็จะสวยขึ้นเลยนะคะสำหรับของแต่งค่ะก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ Rinehart นะคะ ท่อ Rinehart คู่นี้เสียงเพราะมากเลยค่ะ จะไม่เหมือนพวก ซี เอฟ อาร์ จะไม่เหมือน Vance and Hines เลยเสียงจะทุ้มๆแต่แน่นมากนะคะแล้วก็กรองเป็นกรอง หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ตัวรถจริงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ใส่กรอง หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ จูนกล่อง Vance and Hines Fuelpak นะคะ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD สีดำค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาเป็นเครื่องดำเนี่ยโช้คก็จะดำทั้งหมดก็คือดำจากโรงงานเลยหล่อมากๆ ล้ออะไรก็จะเป็นดำหมดเลยนะคะ คันนี้ก็คือแต่งตัดกับดำแดงดำสวยมากค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ของ HD นะคะ ลูกค้าไฟหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังเป็น แอล อี ดี ของ HD เช่นเดียวกันนะคะ ชิวหน้าเป็นชิวหน้าสโมคค่ะ สูง หก นิ้วพร้อมกับค่าชิวของ Performance Machine หรือว่า PM นะคะ นี่ค่ะลูกค้า สำหรับฝาเดอร์บี้ก็เป็นสีดำเป็นฝาเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็ครอบแต่ก็เป็นครอบแต่ดำนะคะ คันนี้รถปี หนึ่งแปด นะคะ เลขเกียร์ หนึ่งแปด ค่ะ เพจทั้งสองด้านของถังน้ำมันก็คือจะเป็นเพจลวดลายเดียวกันนะคะ คันนี้รถค่อนข้างสวยเลยค่ะ สวิตช์ปุ่มสมบูรณ์นะคะ อันนี้ฝาเข้ากระปุกน้ำมันคลัตช์นะคะ ฝาเข้ากระปุกน้ำมันเบรกนะคะ กริปเลยค่ะลูกค้าให้ดูไกลๆค่ะ สวยเลย สีเดิมทั้งหมดนะคะ กระเป๋าก็เปิดนี้ค่ะ กระเป๋าแท้แน่นอนนะคะ เปิดง่าย ปิดง่ายใช้งานง่ายค่ะ สวยเลยนะคะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Street Glide Special ปี สองพันสิบแปด สี Twisted Cherry ตัวประกอบนอกคันนี้นะคะ สามารถโทรหรือว่าทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะ ลงไว้ที่ด้านล่างนี้แล้วค่ะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ